พุทธาวาสุกรี จะได้เสด็จยุรยาตาลอยละล่องลงมาเปิดเวหา เปิดเงินเปิดทองเปิดอำนาจวาสนาบารมี ให้กับตำหนักพระแม่ลักษมีเทวี บารมีแห่งองค์ปู่องค์อาจแม่ครูฤาษีนีปีนี้พ่อพญาครุฑท่านได้ลอยละล่องคาบแก้วแหวนเงินทองลงมาประทานพร น้อมรับสายยานบารมี มโนรามโนรีกินรากินรีเพชรพญาธร พ่อครูแม่ครูใบสีแม่เทพตานี แม่นางนพมาศ นางฟ้านางสวรรค์เทพอักษร เสด็จมาจากป่าหิมพานต์เขาไกรลาส ประทานพรเป็นบารมีด้วยชัยมหาบารมีนาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสเปยขาปรายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมหาอุนะโมพุทธายะวิรัคโยวิรโคนายังวิระหิงสาวิรคาสีวิรคาสาวิระอิติโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ บรมครูแห่งองค์พระแม่ใบสีแม่เทพตานีเงินแม่เทพตานีทองแม่เขียวยอดทองแม่ละอองสำลีเสด็จยุรยาตามาประทานพร ขอจงประสิทธิพระพรชัยด้วยอำนาจมนตาแห่งพญาพุทธาวาสุกรีกินรากินรีกินนรเพชรพญาธรแม่เทพตานีเงินแม่เทพตานีทองแม่นางนพมาศเสด็จลงมาประทานพรด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ รัวขึ้นสามลาเป็นบารมีเจ้าค่ะ นอบน้อมสักการะบูชาด้วยองค์กฤษณะหเรหเรหเรราม ขอบูชาต่อองค์พระรามพระรักษ์ หนุมานองค์คชชมพูพานสุขีมัจฉานุภาลีหัสนายุ จะได้เสด็จยุรยาตาลงมาประทานพรเป็นบารมีนอบน้อมสักการะบูชาข้าตาแม่นางสีดา จงเสด็จลงมาขอสายญาณบารมีแห่งแม่ลักษมีสีดาจงมาประทานพรหนุมานะอีเจ ลิงวังกังหะจงมาประทานพรประสิทธิเม ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ อัศวลีลาเจ้าค่ะ กุมารจ้ากุมารจ๋าอยู่ไหน
อย่างนี้ กระกระเบื้องไง
นอบน้อมบูชาบารมีข้าแต่กุมารากุมารีทุกพระองค์
เขาเต็นท์เสร็จเลยเต็นท์
กุมารเทพกุมารเงินกุมารทองกุมารจุกกุมารเปีย กุมารลักยม กุมารเพชรสังวานกุมารกฤษณะ กุมารฉัตรเพชรกุมารฉัตรเงินกุมารฉัตรทอง กุมารชัยชนะ กุมารปิ่นเพชรกุมารปิ่นเงินปิ่นทองพายแก้วพายงาม กุมารากุมารีจ้าจ้าจ๋าจ๋าเชิญนะเจ้าค่ะ
เออ กุมารไม่มาแบ่งกุมารไม่มาแบ่งลูกศิษย์เลยกุมารเนี่ย ฮะ <laughs> ไม่ไม่กล้า เออกุมารไม่มาแบ่งลูกศิษย์เลย เออ แล้วมาแบ่งลูกศิษย์ด้วยแล้ว
เอหิจงมะจงมาอาคัจฉายะอาคัจฉาหิกุมารีวากุมารโรวา ขอจงประสิทธิประทานพร ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
เออ
กินเลย กินเป็นยา
วันนี้
เสมอเข้าที่เจ้าค่ะพ่อครูใหญ่
กินเลย แรง เป็นยา
สิทธิการิยะองค์มหาบารมี
ยาไม่ต้องกินนะวันเนี้ย
ได้นอบน้อมสักการะบูชาครูบาอาจารย์มหาเทพมหาพรหม
กุมารมาแล้ว กุมารต้องมาให้ลูกศิษย์ด้วยนะ
มหาอินทามหาราณีมหาเทวาเทวี
ไม่กุมารน้อยต้องมาให้ลูกศิษย์ด้วยดิ
บรมครูบรมโกทุกพระองค์ทรงญาณ
มากินน้ำแดงน้ำแดง
บารมีแห่งครูบาอาจารย์เจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้าปู่เจ้าย่าเจ้าตาเจ้ายายบูรพกษัตรีกษัตราทุกยุคทุกสมัยผู้มีคุณต่อประเทศชาติบ้านเมืองจะได้เสด็จยุรยาตาประทานพรให้ลูกทุกคนจงมีแต่ความโชคดีร่ำรวยบารมีหายเจ็บหายจนสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสารพัดเคราะห์เสนียดจันไรศัตรูภัยพาน ให้วินาศสันติด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ ท่านเจ้าภาพมีมีได้ผูกแขนไหมเจ้าคะ จ้ะเอาแจกเลย เออเอาเก็บไปกินบ้านเนาะ เอามา อ่ะแจกได้เดี๋ยวหมอจะแกะใบสีรอ จะแกะบายสีนะตั้งแต่ชั้นต้นที่งามเลิศล้นเป็นหนัก เป็นหนา ฝีมือใครเล่า เขาทำเอามา ประดับมาประดาแลดูสวยเดีย ชั้นที่หนึ่งณดูงามโส พี่เขาทำถวายแม่ธรณี ผู้ยิ่งใหญ่ทั่วทั้งโลกาท่านรองรับเอาไว้ พระคุณมากมายเหลือจะ พันนานะชั้นที่สองณดูงามสะอาดเขาทำถวายแม่นพมาศกับแม่บายสี แม่แก้วทั้งห้าเบญจกัลยาณีอับซ้อนเทวี ศรีรัตนา ชั้นที่สามณดูงามเอ็มอิ่มเขาทำถวายพระแม่กวนอิม กับแม่ อุมานาสุรัสสาวดีลักษมีสุชาดา พระนางสัทธาประทุมมาวดี ชั้นที่สี่นั้นแกะเป็นลายฉันโลกเขาทำสวายพระวิษณุเออผู้เรืองสี พระเสือเมืองทรงเมืองเรืองฤทธิกิจสนะภูมิ องค์ กษัตริย์ตา ชั้นที่ห้า ดูงามเด่นชัดเขาทำถวายพระสยาม ผู้เรืองเสียอนันตนาคาพระนางกะมุนีศรีคเนศองค์ดีพระขันธากุมารชั้นที่หก
หยิบเด้อหยิบเด้อ
ดูงาม ลำไมเขาทำถวายพระนารายณ์ผู้เก่งกล้าปราบมารอำมหิตนะเรื่องฤทธาเพราะได้รับพรมา จากองค์อมรินาชั้นที่เจนาดูงามเบิกบานเขาทำถวายพ่อพระกานะต้นบัญเชีย ท้าวเวสสุวรรณโลกบาทั้งสี่พระมาตุลีหลักเมืองเรืองชัย ชั้นที่แปดดูงามสวยสมเขาทำถวายองค์พรหมมาดูงามสดใสสีพักแปดปอนะบวรฤทธิไกรขจรขจายไปด้วยบารมี ชั้นที่เก้าสุดท้ายนี้นะเขาทำถวายพระศิวะ ผู้เรืองสีดูงามโชติช่วงเหมือนดังพวงมาลีทั้งเก้าชั้นนี้ทำถวายองค์ครัวใบสีบัลลังก์นาที่ตั้งเคียงคู่บายสีบรมครัวดูงามโสภาบายสีปากจามช่างดูงามตา บายสีพรมมามีค่า อนันต์นะถ้าทำสิ่งใดอยู่ที่ใจเราตั้งพี่น้องที่มานั่ง อยู่กันพร้อมหน้าที่มีองค์ใน จำกันไว้เถิดนาช่วยกันอุตส่าห์ประคับประคองมีงานร่างใดให้ตั้งใจช่วยกันพี่น้องทุกทุกท่านช่วยกันยกย่องอย่าแตกสา มักเคียกันเลยพี่น้องประคับประคองกันให้มันคงมันสวดมนต์ภาวนารักษาศีลยึดถือปฏิบัตินาอย่าได้ลุ่มลงช่วยกันเสริมสร้างตามบรรดาร่างทรง
อ่าเดี๋ยว
ให้สังขารทุกพระองค์ ทรงเจริญยิ่งวัฒนา สาธุสาธุสาธุบัดนี้ เสี สีสิทธิภพรบวรวิเศษอาติเลกเตโชชัยตุภวัง ชัยมังคลังแก้ว นะ แม่นว่าขวัญเอ้ยขวัญตกภาคบ้านในป่าพนาไพ เชิญขวัญเจ้าไตเต้าเขาขอบเพียงบัดนี้ได้โตแต่งผ้าขวัญหน้าหน้ามีสุอันตมากมีมวลพร้อม ว่ามาเด้อขวัญเอ้ยมุยให้จักบาทเนี้คล้องก็ได้ มีทั้งแพ้ไหมพร้อมแพ้แดงแพ้มีสีมวยเข้มเขียวฟ้า สีหน้าข้าลามเหลื่อม นะสีขาวพร้อมสีเทา เอี่ยมอ่อน มีหอดเทพทอนไทยได้ตกแต่งแปลงองค์นะมีทั้งผ้าขาวพร้อมผ้าหวานบนปิ่งไก่พอได้ต้มไข่ไว้ ไปสอนสูตรขวัญ ว่ามาเด้อ ขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญแม่หมอไทยไพ่ยิปซี่เด้อ เชิญเอาขวัญ อ่อนลาหน่อยอ่อน ว่ามาเด้อ ขวัญเอ้ย ฝนสิตกลงมาอยู่ต้นเสียงก่อนหากไม่แก้วแสนสาขาหากไม่ใบหญ้าสิป้องเขียวสุมบะมูป่าเต้นส่องมังแม่น้ำใหญ่ป่ากระบุกบาดบอนซิวอ่าวเจ้ามูขาวลมพัดปีเต้าเต้าป่ากะหำห้วยเม็ด ฝูงพัดพากะห้องขันสนันดงพงดาว ตกแต่งข้าวใจเหนือคณะสัตว์มวลมากขวัญแม่ไทยเพิ่นพัดภาคบ้าน นั่นแล้วนะให้ตาวมา ให้ตาวมา เอ้ยว่ามาเด้อ ขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเด้อขวัญแม่ไทยไพ่ยิปซี่ ให้มาสู่สังขารสามสิบสองประการ ให้สุขกายสุขใจความเจ็บอย่าให้ได้ความไข่อย่าให้มีโอ้ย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  หมอขวัญออก ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข่อย่าให้มีให้หูแจ้งตาใสให้อยู่ซุ่มจิตเย็น ขวัญตื่นผู้มาแล้วแต่ว่าขวัญหมอบ่สู้ไปใส่แล้วตอนนี้ เอามโหรีปีพาท เอาไป เรา
จะจบยังเนี่ย ไม่ก็ เอาเร็ว
นะคะทุกคนนะคะเอาเก้าอี้มารวมกันนะคะทุกคนนะคะจะเวียนเทียนนะคะ
เลยไม่ต้องอายดิ ไม่มีแล้ว
รอลูกศิษย์แป๊บนึงนะคะทุกคนนะคะจะได้ถ่ายรูปร่วมกันนะคะแล้วก็แวะเวียนเทียนนะคะ
ให้แม่ให้หมดเลย
เก้าอี้ออกมาเลยค่ะทุกคนค่ะ เก้าอี้ออกไปเลยค่ะ
ถ่ายรูปรวมเลย ถ่ายรูปรวมเลย ถ่ายรูปรวมเลยครับถ่ายรูปรวมเลย อ่าเชิญครับเชิญถ่ายรูปรวมเลยครับ อ่ามาทางซ้ายหน่อยซ้ายซ้ายหน่อย